นี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับที่ผมหัดปูกระเบื้องอ่ะได้อาจารย์สอนเป็นคนพม่าครับชื่อพี่อูพี่อูบอกผมสมองดีครับเรียนไว <laughs> แล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับอุปสรรค2อย่างที่เลี่ยงไม่ได้เลยอ่ะคือ1อ่ะเราจะเหนื่อยกับการผสมปูนและยกถังปูนครับอันนี้เลี่ยงไม่ได้เลย2คือเราจะเมื่อยครับเพราะว่าเราต้องทำงานกับพื้นตลอดเวลาผมมาเจอปัญหาอยู่แค่นี้แหละครับและผมรู้สึกว่า3อย่างที่ผมจะต้องมีเนี่ยแล้วมันจะทำให้งานของผมง่ายขึ้นนะครับคือ1เนี่ยต้องไม่รีบครับผมต้องมีเวลา2ต้องไม่ร้อนครับอยู่ในร่มมีพัดลมเนี่ยคือจบเลย3คือตัวตัดกระเบื้องดีๆสักตัวหนึ่งครับเพราะว่าถ้าต้องให้ผมใช้ลูกหมูตัดอะถ้าเป็นบางชิ้นก็พอได้แหละแต่ถ้าต้องตัดทุกชิ้นอะผมไม่สนุกแน่นอนครับเพราะเสียงมันดังครับแล้วก็ฝุ่นมันเยอะด้วยผมว่าพี่ๆก็คงไม่ชอบเหมือนกันแหละเลยจะแนะนำตัวตัดกระเบื้องที่ราคาไม่แพงให้พี่ๆพิจารณากันสักตัวหนึ่งครับผมลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันช่วยให้งานเราง่ายขึ้นเยอะเผื่ออยากปูกระเบื้องพื้นที่เล็กๆน้อยๆด้วยตัวเองแบบว่าว่างวันนึงอยากปูสัก10แผ่นอะไรแบบนี้ครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆตัวนี้จะเป็นเครื่องตัดกระเบื้องของPOLOครับที่ตัดกระเบื้องได้ยาวสุดถึง60เซนเลยครับแล้วก็ตัดกระเบื้องได้หนาสุดเนี่ย14มิลเลยนะพวกกระเบื้องแกรนิตเนี่ยตัดได้สบายเลยครับมันจะช่วยให้งานตัดเศษเข้ามุมอะครับทำได้ไวขึ้นเยอะในคลิปเนี่ยผมตัดเศษเพื่อปูชิดขอบครับพี่อูบอกให้ตัดรอไว้เลยเดี๋ยวมาปูทีเดียวงานก็ไวขึ้นเยอะเลยครับพอมันง่ายมันก็เลยสนุกฮะตัวตัดกระเบื้องตัวนี้จะเป็นบาร์คู่ครับทำให้ตัดได้ตรงมากๆฐานของเขาจะเป็นเหล็กหนาๆเลยเวลาที่เรากดตัดกระเบื้องอะตัวเครื่องมันจะไม่แอ่นครับมีแขนสำหรับรับกระเบื้องแผ่นใหญ่ๆมาให้มี stopper กำหนดขนาดทำให้ตัดชิ้นงานเท่าๆกันหลายๆชิ้นได้ไวขึ้นครับพอทำเสร็จผมรู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะเป็นการเวิร์กช็อปที่ไม่เสียตังค์และได้ประโยชน์กับผมมากๆเลยการได้ลงมือทำด้วยตัวเองเป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุดเลยนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าเนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ร้านฮาร์ดแวร์หรือโฮมโปรและไทยวัสดุทั่วประเทศเลยนะครับรวมถึงช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มเลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ